ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Dead by Daylight กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายของ Dead by Mobile แล้วเนาะคิดว่าหลังจากลงคลิปนี้ไปก็จะกลับไปเป็น PC Player ละโดยคลิปนี้ผมจะมาลองท้าทายตัวเองโดยการเล่น The Nurse ในมือถือกันนะ คือไม่รู้ว่าจะรอดไหม เพราะว่าในเวอร์ PC อ่ะผมก็แทบจะเล่นไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ แล้วในมือถือผมอาจจะอ้วกแตกเลยก็ว่าได้ใครจะไปรู้ <laughs> โอเค The Nurse Mobile ผมจะรอดไหม Let's go dude มา Nurse ด่านฟาร์ม คือไม่รู้ว่าจะรอดป่ะคือแค่ในคอมผมก็เล่น Nurse แทบไม่ได้อยู่แล้วอะแล้วพอมาแบบ <laughs> แล้วพอมาเจอ Nurse ในมือถืออีกเงี้ยคือบอกเลยว่าน่าจะรอดยากจะ เชทำไมจอมันยืดอย่างเงี้ยอีกไงเจอคนละ จะตีโดนหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่ง มาเราใส่ add-on recharge ไวขึ้นนิดนึงกับอะไรนะ หายเหนื่อยไวฮะ เดี๋ยว โอ้โหมันตีโดนได้ไงเนี่ยดีนะมันมี Villager ช่วยเล็งอยู่อะ เดี๋ยวทำไมคนนี้เป็นไง เดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมคนนี้วิ่งลักๆอย่างเงี้ยบอทปะเนี่ย คือไม่รู้อะโอ้โห ผมเดินตีเลยเนี่ยรอบสองอะ คือเขาวิ่งติดด้วยแหละมันก็เลยตีได้ถ้าเป็นปกตินี่วิ่งตามไม่ทันนะเนี่ย แหมเพื่อน คนแรกได้ไวอยู่นะสำหรับ Nurse ที่เพิ่งหัดเล่นน่าอยู่ตรงนี้แหละ นี่ไงจริงด้วยปะ โอ้โห วิ่งไปโดนตัวพอดีเลยนะ ไม่ทันนะ คนนี้เป็นนะเนี่ยถ้าไปดู เดี๋ยวนะคนแรกเขาจะปล่อยตายแล้วหรอหรือว่าไงเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ จะนั่งตรงนี้อ่ะพี่ขึ้นเป็นนะ ไอคนแรกเขาดึงเฉยเลย โอ้คนนี้ใกล้ติดแล้วน่ะ <laughs> คือนี่เป็นการท้าทายตัวเองที่แบบโอ้โห โคตรจะยากอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะคือแค่ในคอมผมก็แทบจะเล่น Nurse ไม่ได้อยู่แล้วอะ แล้วพอเล่นในมือถือนี่มันต้องแบบปรับตัวสุดๆเลยฮะ เดี๋ยวนะตอนก้มหน้ามันก้มไม่เยอะด้วยนะเท่าที่ดูมา อยู่ไหนกันเนี่ย เราจะไปเดินนะเราวาร์ปอ๋อ เดี๋ยว ออกมา ก้มหน้าไม่ได้ นี่โอ้โหเมื่อกี้ผมกดตีได้นะแต่ไม่เสี่ยงดีกว่า เพราะว่าคนนี้จะวน คนนี้วนลงคมกิบปะเนี่ย เดี๋ยวกดตีไม่ทันปุ่มตีมัน งงอยู่อะโอเคไม่เป็นไร ก็พอได้อยู่ยังสนุกอยู่นะโอ้โหผมมองข้าวโพด นี่ไงเจอละอยู่ใกล้ เดี๋ยว มันวิ่งแค่นี้โอ้โหเมื่อกี้ผมเผลอก้มหน้าเฉยเลยมันเลยวิ่งใกล้อะ คนนี้เหมือนจะเล่นเป็นปะ ดิ่งไปก่อนไม่รู้อยู่ไหนกันอะ เดี๋ยวนะผมจำไม่ได้เครื่องที่ผมกระทืบป่ะเหมือนจะไม่ได้กระทืบนะกระทืบอยู่ คนที่เฟส2เรียบร้อยละ โอเควาร์ปหาคนก่อน ไม่รู้หายไปไหนกันอะ โอเค เราต้องอย่าลืมเผลอก้มหน้าไม่งั้นแบบนี่แค่นั้นเรียบร้อยละออกซ้ายออกขวา น่าจะออกซ้ายนะ เห็น นี่โอ้โหปลายมีดพอดี เมื่อกี้เห็น <laughs> ลอดรูพอดีคนนี้ตายแล้วจำได้อยู่เขาดึงจนเฟส2อะ เรียบร้อยเลยมา คนแรกได้ค่อนข้างที่จะไวโคตรๆเลยเนี่ย <laughs> โอเคผมโชคดีแหละที่เขาไม่ค่อยช่ำกัน วาร์ปไปเลยมา โอเค วาร์ปเดียวพอนะจะได้ recharge ไวหน่อย ผมรู้สึกว่า Nurse มัน recharge ไวกว่าในคอมเยอะมากเลยนะ น่าจะปรับให้เล่นง่ายขึ้นป่ะหรือว่าไง นี่ก็ไม่ทราบได้เหมือนกัน นี่เพื่อนพยายามส่องไฟว่ะก้มหน้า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 ผมไม่ให้ส่องเพื่อนผมไม่ให้ส่อง นี่ก็จะเอาให้ได้เว้ย นี่ก็จะเอาให้ได้เว้ยจะส่องไฟให้ได้ <laughs> คือเวลาเราโดนส่องไฟพยายามก้มหน้าไว้นะคือมันใช้ได้ทั้งในคอมแล้วก็ในมือถืออะ โอเค คนที่ค่อนข้างเล่นเก่งเลยนะคนเนี้ยคือเขาจุกอะไรถือว่าเขาเล่นเป็นอะเล่นเป็นอันดับหนึ่งเลย กระทืบเครื่องกัน เครื่องได้เยอะมากเลยนะ ไม่รู้ว่าใครอยู่ไหนมั่งอะลองไปเครื่องใกล้ๆได้ก่อน เอ๊ะ นี่ไงเฟิงหมินโอ้โห นี่ก็เป็นอีกคนที่เล่นเป็นปะ มีกุญแจด้วยนะ มาเที่ยวมีมีดใหญ่อย่างเลยเนี่ยมีดบังจอมาก อ้าว สรุปใครไปช่วยเนี่ยโอ้โหวิ่งช่วยอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวผมกดค้างไม่ทัน คนนี้พยายามส่งเขาจะส่องไฟให้ได้เว้ยคนนี้ดื้อมาก มาผมเป็นเนิร์ดเดินตีเห็นปะ <laughs> ผมซ้ำเลยแล้วกันมา คือตัวละครก็เล่นยากพออยู่แล้ว <laughs> โอเคคนนี้ ตายแล้วปะหรือว่าแค่เฟส2อยู่เหมือนเขาจะช่วยทันนะถ้าผมจำผิดอะ นี่ไงจริงด้วยอะช่วยทัน แล้วคนช่วยไปไหนอะเนี่ยเฟิงหมินไม่รู้อยู่ไหนอะ ไม่รู้ข้างหน้ามา ดิ่งไปเลย นี่ไงได้ยินเสียงหวัดดีเฟิงหมิน เดี๋ยว เดี๋ยวโห ผมบิงดักอะ ตอนแรกก็จะบิงตามซะหน่อย คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นนะเนี่ย เชโหไม่น่ากดเบิ้ลบิงเลย <laughs> เกือบตีไม่โดนละ เฮ้ คือเป็นการท้าทายตัวเองที่แบบโหโคตรจะ hardcore อะตอนแรกผมคิดว่าถ้าผมมาเล่นมือถือผมคิดว่าจะไม่แตะ Nurse เลยนะ แต่ไหนมันก็ใกล้จะปิด Beta Test ละโอ้ยติดเนิน ก็มาเล่นแบบให้มันรู้เลยว่ามันเล่นยากแค่ไหนอะ แต่ก็ถือว่าโชคดีแหละผมเจอตีไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ไง วิ่งเชิดหน้าสูงมัน ไหนน่ะ อยู่นี่ ดีนะมันขึ้นจอบอกเรายังไม่ซ้ำแล้วกันเราจะเอาคนนี้ <laughs> มาเพื่อน ให้มันสนุกสนุกหน่อย ไปถูกไหมปะ นี่ยังไงจริงด้วย ค่อยๆออกมาค่อยๆออกมา ค่อยๆโอ้สุดปลายมีดพอดี เดี๋ยว <laughs> หักหน้าไม่ทัน พอดีมัน มาโอ้โหที่ผมใส่แค่ recharge ไวสีเหลืองมาเองเนี่ยทำไมมัน recharge ไวอย่างเงี้ย recharge ไวมากอ่ะ คือแบบมากๆอ่ะ ถ้าเป็นในคอมนี่คือเหมือนใส่ภาษีอะไรพวกเนี้ย <laughs> คือ recharge ไวแบบสุดยอดมาก โอเค เสียดายผมไม่มีบาร์บีคิวไม่งั้นผมนี่ แขวนแล้วก็หาอะไรนะดไว้อีกคนหนึ่งอะไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะ นี่ไงเจอรอยแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นเนินหาก่อน ไม่รู้ว่าเขาวิ่งกลับหรือวิ่งมาวิ่งกลับแน่นอนอะไรอย่างงี้เจอ อยู่นี่ เจ๊ เนี่ยลอยเข้ามาตรงนี้ เขาไปตายหมดเลย ดักกันดัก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  อีโอ้โหบิงแม่นอย่างกับจับวาง <laughs> โอ้ยขี้โม้เกินไปละ เฮ้ยผมว่า Nurse อันนี้มันก็ ไม่รู้ดิคือมันก็ไม่เล่นง่ายขนาดนั้นนะจะ แค่โชคดีอะที่เจอคนไม่ค่อยชอบเมื่อไหร่ก็เลยมันดูง่ายแหละ <laughs> คือบอกตรงเลยว่าทุกครั้งในการบิงผมนี่เม้มปากตีทุกครั้งเลยคือ <laughs> โคตรน่ากลัวเฮ้ยเจอหลุมพอดีตรงนี้โอเคได้แต้มเพิ่มนิดหน่อยอะ เรียบร้อย เอ๊ะถือว่าสนุกเลยนะ Nurse ในมือถือ <laughs> คือก็มาเล่นอำลาแหละเดี๋ยวก็จะปิด beta ละ นี่ผมมี perk เดียวด้วยนะ สุดจัดใช่ไหมคือเล่นตาแรกอะนี่คือตาแรกจริงๆอะเนี่ย เอ๊ะ จีจีผม